ครับ
ปรากฏฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารมันเอียงกระเทเร่ไปอยู่ฝั่งเดียวกันแล้ว
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เศรษฐกิจมันจะเดินหน้าต่อไปโดนไร้การตรวจสอบ
อ่า
แน่นอนครับคุณจัดอาจารย์ชวินคงจะ
ครับ
ตอบคำนี้ได้ก็คือ ไม่ว่าสสฝ่ายค้านหรือใครก็แล้วแต่จะมาเปิดโปงเอาหลักฐานอะไรมาเพื่อที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
ผมถามว่าจะมีใครที่จะไม่รอดจากการยกมือให้กับรัฐมนตรีที่เรากล่าวหาเหล่านั้นบ้างหรือเปล่าในสภา เป็นไปไม่ได้
อืม ฮะ
สุดท้ายพรรคพวกก็ยกกันให้หมดพรึบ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 เพราะฉะนั้น
เดินมาโชว์สัญลักษณ์ด้วยว่ายกงี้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 
รัฐสภาในส่วนของตรงนี้ก็เลยยาก
ครับ
ที่จะมาตรวจสอบในส่วนของรัฐบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นนโยบายต่างๆที่รัฐบาลออกมาในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าไม่สามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจของเราดีขึ้นต่อให้อยู่ต่อไป
ครับ ฮะ
ก็มีแต่จะพัง
ครับ
จำได้ไหมครับรัฐมนตรีที่คุมดูแลเศรษฐกิจ
อืม
บอกว่าถ้าจำนำข้าวขาดทุน
ขาดทุน
มากกว่าหกหมื่นล้าน
หกหมื่นล้าน อืม
เดี๋ยวนี้ฟังดู หกหมื่น ล้านมันฟังดูนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวนี้เราพูดกันเป็นสองล้านล้าน
เออใช่ครับใช่
นะฮะ เราพูดถึงเรื่องของความเสียหายเราพูดกันเสียหายเป็นแสนแสนล้าน
ครับ
โอ้โหมันฟังดู หกหมื่น ล้านนี่นิดเดียวตอนนั้น
โอ้เอ๊ะ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมันเสียหายขนาดนี้แล้วเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าเขาก็ยังรู้สึกว่า
ฮะ สี่ห้าแสนล้าน ครับ
สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาใช้ตรรกะอะไรคิดหรือว่าพวกเราคิดผิดกันมานานควรมาหาประชาชนคิดอะไรผิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่เราก็พยายามพูดนะครับ
ครับผม <laughs> อืม ฮะฮะ
แต่ณวันนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นวิทยากรไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เรารู้แล้วล่ะครับว่าไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ครับผม
แต่สุดท้ายแล้วถามว่าคุ้มไม่คุ้ม
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องของการที่จะมีการปฏิรูปโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขการทุจริตคอร์รัปชันให้หมด
อืม
จากนี้ไปเนี่ย
ฮะ
ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ณตอนนี้จากเดิม ตอนช่วงที่ยังมีสภายังไม่ยุบ
อ่า
ไปถาม survey ไปถามที่ไหนก็แล้วแต่เขาบอกว่าประมาณเกือบ
ครับ
หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
คิดว่าการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่เสียหาย
อืม
ถ้า
ถ้า
ประโยชน์ตกขึ้นกับประชาชนได้บางส่วน
อ่า
นั่นหมายความว่ามีงบประมาณเข้าไปให้ กี่บาทก็แล้วแต่สมมุติว่า
ฮะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตกถึงประชาชนบ้างถึงแม้จะเป็นแค่ สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปไหน
อืม
แต่ถือว่าประชาชนยังได้บ้างอันนั้นก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับได้
โอ้ทัศนคตินี้อันตรายมาก
อันนี้อันตรายมาก
ฮะ
ซึ่งณวันนี้เนี่ยถ้าเรามีการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงแก้ไขโดยมวลมหาประชาชนที่ออกมากันทั้งหมดเกือบห้าเดือนกว่าๆแล้วเนี่ยแล้วมีการไปเซอร์เวย์ณตอนนี้ผมคิดเลยว่าไม่ถึง
ครับ อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
อืมอืม
จะต้องมีการพูดเลยว่าจากนี้ไปไม่ยอมอีกแล้วทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
นักการเมืองที่ไม่ว่าจะเลือกตั้งเข้ามาในระบบประชาธิปไตยถ้าเข้ามาแล้วมาทุจริตมาโกงกินเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนจากนี้ไปจะต้องติดคุก
อืม ฮะ ครับ
จากนี้ไปจะต้องรับกรรม
อืม
จากนี้ไปพวกเราไม่ยอมอีกแล้วถึงแม้ว่าจะชักเปอร์เซ็นต์อะไรก็ไม่ยอมอีกแล้วผมถือว่าตรงนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกครับ
อืม คุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับการมีอยู่ของพวกเราคุ้มยิ่งกว่าคุ้มการมาของพวกเราจะยาวกว่านี้อีกสักเล็กน้อยหรือนานเท่าไหร่ก็คุ้มแน่นอน อ่ะ ย้อนกลับมาที่อาจารย์ต่อครับเราเราปูประเด็นทำให้พี่น้องทุกท่านมวลมหาประชาชนทั้งทางบ้านและที่นี่เห็นภาพไปแล้วว่าเป็นยังไงคราวนี้ถามอาจารย์เข้าประเด็นตรงตามธีมของเราที่ผมได้รายงานไปเมื่อตอนต้น ถ้ายิ่งลักษณ์ออกไป เศรษฐกิจไทยในแง่มุมไหนบ้างครับ ที่อาจารย์จะพยายามอธิบายให้มวลมหาประชาชนได้รับรู้ว่าเศรษฐกิจดีขึ้นแน่นอน ตัวเลขตรงนั้นดีดขึ้นตัวเลขตรงนี้พุ่งขึ้นความเป็นอยู่ดีขึ้นถ้ายิ่งลักษณ์ออกไป
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ
ฮะ
ผมพูดในหลักการก่อนก็แล้วกัน
ได้ครับ
นะครับ คือตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นรัฐบาลเออเป็นผู้รักษาการ
ฮะ
ในตำแหน่งรัฐบาล
ครับ
อ่าผู้รักษาการในตำแหน่งรัฐบาล ทำอะไรก็ไม่ได้
อืม
รอคนใหม่คนใหม่ก็ไม่มา
ครับ อืม
แล้วจะอยู่ไปทำไม
อืม
อ่าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าแกไม่เสียสละนะครับและแกยังจะทู่ซีอยู่ต่อไป
ฮะ
มันก็ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้
อืม
นะครับมันก็ทำอะไรไม่มากไปกว่านี้ทีนี้มันก็จะมีตัวเร่งมาเรื่อยๆก็คือในเรื่องของเอ่อ
ฮะ
หน้าที่ของรัฐบาล อย่างเช่นอะไรครับการตั้งงบประมาณ
อ๋อ
การตั้งงบประมาณงบประมาณที่เราใช้จ่ายกันทุกวันนี้เนี่ยมันทำพูดง่ายๆว่าทำในลักษณะต้มก๋วยเตี๋ยวขาย
คืออะไรครับอาจารย์
ไม่มีการปรับปรุงก็คือทำปีต่อปี
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
วันนั้นต้มก๋วยเตี๋ยวขายก็ทำวันต่อวันใช่ไหมมันถึงสดอร่อย
อ๋อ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 
อันนี้ก็เลยทำปีต่อปีแต่จริงๆเนี่ยวิธีการทำงบประมาณนี้มันเป็นวิธีที่โบราณที่สุด นะครับธรรมดาเนี่ยเขาจะตั้งงบประมาณเนี่ยเขาจะทำสามปีมั่งห้าปีมั่งล่วงหน้า
อ๋อเหรอครับ
ครับก็จะมามานั่งต้มต้มก๋วยเตี๋ยวขายทุกปีอย่างนี้เพราะว่าโครงการมันไม่ต่อเนื่องเลยครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
ถ้าคุณอยากจะทำโครงการอะไรก็ทำสามปีห้าปีล่วงหน้าเลยแล้วก็มี standing committee ก็คือมีคณะกรรมการมาธิการที่มันเป็นคณะกรรมาธิการถาวร
อ๋ออุ้ยนี่เป็นความรู้ใหม่ผมนะฮะเนี่ย
นะเป็นคณะกรรมการถาวรแล้วก็ค่อยๆจัดทำงบประมาณไปยกเว้นว่าก็จะมีส่วนเพิ่มก็คือส่วนไหนที่มันเป็นงบฉุกเฉินงบอะไรก็
อืมอืมอืม
ก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไป
เหมือนงบกลางตอนนี้ไป
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าไม่ใช่งบกลางประเภทว่ามีแต่เช็คเปล่าไม่ให้กรอกตัวเลขก็กรอกผู้รับเอาเองมันไม่ใช่นะครับในส่วนตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ
ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ยังอยู่เนี่ยงบประมาณเนี่ยมันจะทำได้ยากลำบากมาก
ครับ
นะครับอันนี้เป็นพูดง่ายๆว่าถ้ารัฐบาลไม่ทำงบประมาณ จะอยู่ไปทำไมครับ
อืม
ไม่มีตังค์
อืม ฮะ
อ่าได้แต่ได้แต่จ่ายเงินเดือนให้พวกผมนะฮะ
ครับ
อ่าแต่จะบอกให้พวกผมเดินทิศไหนจะเป็นยังไง
ครับ
direction ไม่มีเพราะว่ามันไม่มีงบประมาณให้
ครับ
ก็คือถ้างบประมาณปีหน้าไม่ออก
เออ
อ่างบประมาณเราเริ่มตั้งแต่เดือนเดือนตุลา
ฮะ
แล้วไปสิ้นกันยา
ครับ
อันนี้ก็ตุลานี่เดือนนี้เดือนสี่ละเดือนนี้เดือนสี่แล้วนะ
เพราะฉะนั้น งบ งบปีห้าเจ็ดนี่จะสิ้นสามสิบกันยาปีนี้ล่ะ
ใช่นี่หกเดือนแล้วนะฮะ
อ่า เออตอนนี้ต้องทำงบปีห้าแปดกันแล้วนะ
ใช่เริ่มตอนต้องเริ่ม
อ๋อ
process แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
เพราะไม่มีอำนาจ
ครับผม
อ่าไม่มีอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลไม่ทำงบประมาณ แล้วจะอยู่ไปทำไมฮะ
อืม
ไม่มีประโยชน์ก็คือพูดง่ายๆคุณรักษาการในตำแหน่งรัฐบาลมันไม่มีประโยชน์
อืม ครับ
นะครับสู้ ให้คนอื่นเข้ามาทำดีไหมเขาจะได้ทำงบประมาณได้อันนี้ผมไม่พูดถึงเรื่องคอร์รัปชันนะฮะคุณจะคอร์รัปชันไม่คอร์รัปชันเอาแค่ว่าคุณไม่คอร์รัปชันเนี่ยคุณก็ไม่มีอำนาจพูดง่ายๆว่าไงไม่มีเหตุผลที่จะอยู่แล้ว
เออ ครับ อืม ฮะ
นะครับในส่วนตัวนี้และอีกประเด็นหนึ่งครับในเรื่องของเรื่องของหน้าที่รัฐบาล
ฮะ
บทบาทและหน้าที่ของรัฐบาลจะเห็นนะครับเมื่อกี้ท่านอดีตสสอนุชาพูดนะครับ
ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือว่าการกู้เงินสองล้านล้านก็ดีกู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านมาทำเรื่องโครงการน้ำก็ดีนะครับเรื่องของจำนำข้าวก็ดี
อ่า
ประเด็นหลักเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านรัฐบาลเนี่ยนะครับคำนึงว่าตัวเองเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อย่างไร
เออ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 
เรื่องนี้จะไม่เข้ามายุ่งเลย
ฮะ ครับ
อะไรที่ทำแล้วสองล้านล้านบอกจะมีรถไฟความเร็วสูงและความเร็วสูง ก็เขาเขาเขาเอกชนคิดว่ามีกำไรก็ทำสิครับรัฐบาลไม่เกี่ยว
อ๋อ ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
เออเอกชนคิดว่าทำแล้วมีกำไรเอาเลยมาขอรัฐบาลทำรัฐบาลไม่เก็บค่าตงก็ได้
อ่า รัฐบาลเป็นเพียงหน่วยงานอำนวยความสะดวกสนับสนุน
อ่า
แต่ไม่ใช่หน่วยงานหลักที่จะไปทำให้เกิดกำไรเก็บโอ้หวังรวย
ก็ ก็ดูอย่างก็ดูก็ก็ดูอย่างค้าข้าวสิครับค้าเป็นไหมล่ะผมถามว่าคนในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยกระทรวงกรมการค้าต่างประเทศกรมเจรจาการค้าความผู้นี้ค้าข้าวเป็นไหมค้าไม่เป็นสักคนหรอกครับ
ฮะ อ่า ทำให้เป็นสักคนน่าจะปล่อยให้ชาวนาเขาทำกันเองกับโรงสี
น่าจะปล่อยให้ลงสีผู้ค้าค้าส่งออกเพราะเพราะมีกลไกอยู่แล้วนี่ครับ
อืม ฮะ
ถูกไหมครับ ถามเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคุณเก่งกว่าเขาไหมไม่เก่งและข้าราชการกระทรวงพาณิชย์มีกี่คน
อืม
ก็มีไม่พอที่จะมานั่งทำงานอย่างนี้อีกคุณต้องเล่นบทบาทให้ถูกว่ากระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่อะไรครับ
ฮะ เออ
เป็นผู้กำกับดูแลใช่ป่ะ
ครับครับ
แต่ไม่ใช่เป็นผู้หน้าที่เป็นผู้เล่น
ครับ อืมครับ
ถูกไหมครับถ้าหน้าที่เป็นผู้เล่นแล้วไปแข่งกับเอกชนคุณก็ไม่มีความสามารถเท่าเอกชนอีก
ครับ
เพราะเอกชนเนี่ยก็ทำบนกำไร
อืม อืม
อะไรที่เขาขาดทุนเขาไม่ทำ
ฮะ ฮะ
ไอ้กำไรเนี่ยแหละเป็นตัวผลักดันให้เขามีประสิทธิภาพ
ครับ
แต่ข้าราชการเนี่ยคำขาดทุนก็เหมือนเด็กเล่นขายของขาดทุนผมก็เก็บข้าวเก็บข้าวเก็บของร้านช้างชามแต่เงินเดือนผมก็ยังเท่าเดิม
อืม อ่า ฮะเอออาจารย์อาจารย์
เงินเดือนผมก็ยังเท่าเดิม ถูกไหมครับ
อาจารย์พูดถูกประเด็นนี้ ประเด็นนี้เห็นชัดเลยนะฮะ
อ่า เงินเดือนผมก็เท่าเดิมเพราะนั้นผมจะค้ากำไรผมจะค้าขาดทุน จะมีนโยบายประเภทบ้าๆบอๆมาก็ ผมก็ทำในทุกอย่างเพราะว่ากำไรขาดทุนไม่เกี่ยวกับผม
ครับ อืม ขาดทุนไปเยอะๆหน่อยก็ถูกลงโทษก็อาจจะภาคทันตัดเงินเดือน ย้ายตำแหน่งย้ายตำแหน่งไป
เรื่องลงโทษไม่มีแล้วครับเพราะราชการส่วนใหญ่ก็คือจะปัดไปหมดเลยฮะไอ้เรื่องอะไรที่ทำแล้วเดือดร้อนเขาก็ไม่ทำทั้งนั้นนะฮะ
ฮะ อ๋อครับ อ่ะตัวสองสองตัวแล้วเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ
นะครับ ครับ
เรื่องเกี่ยวกับหน้าที่รัฐบาลว่าลงไปกระโจนลงไปเล่นแข่งกับเอกชนนี่ไม่ใช่
ครับ
มีตัวเลขอื่นๆอีกไหมฮะ ถ้ายิ่งลักษณ์ออกไปแล้วพุ่งขึ้นแน่นอน
เออผมคิดว่าประเด็นสำคัญนะครับก็คือว่าในเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเนี่ยอย่าลืมนะครับเราอยู่ในระบบทุนนิยมเสรี
อือฮึ
ทุนนิยมเสรีหมายความว่าบทบาทของรัฐบาลต้องเข้าใจว่าไม่ใช่บทบาทหลักบทบาทหลักคือเอกชน การที่คุณเข้ามาทำนโยบายประชานิยมทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ
อ๋อ
ก็จะเห็นนะครับว่าคุณไปแย่ง
ครับ
งานเอกชนทำคุณทำลายโครงสร้างที่มันมีอยู่
ครับ
อย่างโครงสร้างค้าข้าวเนี่ยนะครับที่ผมเห็นนี่เสียดายที่สุดคือท่าข้าวกำนันทรง
อืม ฮะ
อ่าถามว่ากำนันทรงทำผิดอะไร
ครับ
ที่อยู่ๆแกต้องถูกเตะออกจากวงการค้าข้าว
อืม อืม
และใครรู้เรื่องข้าวดีกว่าแกไหม
อืม
เออก็ไม่มีดี
ไม่มีเนาะ
เออไอ้รัฐมนตรีทั้งหลายแหละที่ดูดูเนี่ยทำเป็นไหม
ฮะ อืม ฮะฮะ
ไอ้ปลัดทั้งหลายแหละอดีตปลัดเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยถามตามทำเป็นไหมไม่เป็นหรอกครับ
อ่ากิติรัตน์นิวัฒน์ธำรงยันยงณัฐวุฒิเนี่ยมาเป็นเซตเลย
อ่า ไม่เป็นสักคนหรอกครับ
ฮะ
ความรู้เขาไม่สู้เขาไม่ได้หรอก
ครับ
ต้องไปขอความรู้เขาทั้งนั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทำไมคุณไม่ให้เขาทำล่ะครับก็คุณไปแย่งเขาทำทำไม
อืม ฮะ
อ่าประเด็นสำคัญผมมันอยู่ตรงนี้แหละครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดในเรื่อง
ครับ
โครงสร้างเยอะๆเพราะอะไรครับเพราะประเด็นก็คือว่าสิ่งที่เราหาซื้อไม่ได้ก็คือโครงสร้าง
ครับ
ทำไม สมัยก่อนนะครับมีบริการอินเทอร์เน็ตอันหนึ่งชื่อว่า Internet Explorer
เออ
อาจจะไม่เคยอาจจะไรไร
Internet Explorer
อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ย Microsoft ซื้อไปแล้วก็เอามาเป็นแบบของ Microsoft
อ๋อ
แล้ว Microsoft เนี่ยทำไมถึงต้องยอมไปซื้อ Internet Explorer แพงๆไม่ต้องไปหาลูกค้าเนี่ยอาศัยโครงสร้างเขา
เออเพราะอะไรอะ อ๋อ
เหมือนปูเสฉวนนะครับปูเสฉวนมันถามว่ามันมีกระดองติดมาตั้งแต่กำเนิดไหม
ไม่มีครับ
เออมันไม่มีกระดองติดมาตั้งแต่มันก็ต้องไปหากระดองสวยๆมา
อืม
เพราะฉะนั้นทุนนิยมก็คือว่าอ๋อคนนี้มีลูกกลุ่มลูกค้าอยู่นะผมก็ไปซื้อ
อ่า
อ่าผมก็ได้กระดองสวยๆเข้ามา มีโครงข่ายลูกค้าผมไม่ต้องสร้างเอง
อ๋อ ครับครับครับอืม
อ่าอันตรงนี้แต่ที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำอยู่ในขณะนี้เนี่ยที่บอกว่าอนาคตเราจะแย่ผมพูดเรื่องโครงสร้างตลอดเวลาเพราะผมไม่อยากจะลงไปในรายละเอียดเนี่ยประเด็นหลักก็คือว่า
คือ ครับ
คุณกำลังทำลายกระดอง
อ๋อ
ทำลายโครงสร้างที่มันมีอยู่เพราะนั้นโครงสร้างเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรครับเป็นเรื่องที่มันมีค่า
ครับครับ
นะฮะโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยเป็นบางทีเนี่ยมันมองไม่เห็นมันไม่เห็นเหมือนกับตึกรามบ้านช่องมีหินปูนทรายไม่ใช่
ครับ มันดูเป็นนามธรรมอะนะฮะ
อ่าแต่โครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยมันสามารถอย่างโครงสร้างตลาดค้าการค้าอุตสาหกรรมข้าวเราเนี่ย ตั้งแต่การปลูกข้าวโรงสีการส่งออกตลาดลูกค้าสิ่งพวกนี้มีค่าทั้งนั้นนะครับ
ครับ
อ่ามันมีค่าทั้งนั้นแหละ
อืมฮะ ครับ
นะครับแต่ถามว่าคุณทำลายย่อยยับด้วยนโยบายของคุณเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ใช่แค่ว่าขาดทุนแค่ห้าแสนล้าน
อืมอืม
อ่าสี่แสนห้าแสนล้านว่าขาดทุนจำนำข้าวอย่างเดียวแต่โครงสร้างข้าวทั้งระบบมันพังหมด
อืม มันเละทั้งระบบมันพังทลายโอเค
แล้วถามว่าคุณจะสร้างในใช้เวลาอีกนานไหมผมบอก
กว่าจะกู้คืนมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
แค่เอาแค่ชื่อเสียงข้าวไทยเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเขาจะแน่ใจได้ยังไงว่าไอ้ข้าวที่มันเน่าอยู่เนี่ยจะไม่ปนออกมาข้าวที่เราขายต่อไปสมมุติว่าถ้าไม่มีรัฐบาลใหม่มาเนี่ยแล้วเขาบอกว่าโอเคผมจะฟื้นฟูตลาดข้าวไทยจะเป็นเป็นส่งออก
ฮะ ครับ
number one
ครับ
ถามถามว่าอีกกี่ปีฮะจะเป็นได้
อีกกี่ปีเราจะกลับไปขึ้นสู่แท่นอันดับหนึ่งนะฮะ
ทุกคนจะถามผู้คนผู้ซื้อจะต้องถามคำเดียวว่าตกลงคุณจะเอาไอ้ข้าวที่มันเน่าๆปนมาปนมาไหมและที่ไม่ปนเนี่ยเขาจะถามต่อไปว่าไอ้ที่ไม่ปนเนี่ยที่มันเน่าอยู่เนี่ยคุณจะทำอะไรกับมัน
<laughs> อืม
เผาให้ผมดูได้ไหม
อืมอืมอืมฮะ
อ่าเพื่อให้ผมแน่ใจว่าเออมันจะไม่มีข้าวเน่ามาปนอีกแล้วนะ
ครับผมเนาะโอ้ความเชื่อมั่นเสียไปนี่ใช้ระยะเวลานานในการกู้มา
โอ้ยความเชื่อมั่นเนี่ยมันสิ่งที่มันพูดง่ายๆว่าไงครับ
อืม
มันไม่มีขายที่ร้านเซเว่นฮะ
อืม
ไปเปิดดูได้เลยครับว่าเอ๊ะผมซื้อความเชื่อมั่นสักสองห่อมีไหม
<laughs> คงไม่มีสาขาไหนขายครับอาจารย์ครับ
ก็มันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ
รัฐบาลนี้ทำย่อยยับตัวเองก็คือทำลายความเชื่อมั่น
อืม
ที่ ผู้มีอำนาจอธิปไตยก็คือประชาชนมอบให้ก็ทำลายตัวเองนะครับ
ครับผม โอเค โดยสรุปเลยฮะ อาจารย์ชวินพูดให้พี่น้องทุกท่านทราบว่า ถ้ายิ่งลักษณ์ออกไปเศรษฐกิจไทยจะดีขึ้น ในภาพใหญ่เลยฮะ เป็นมหาภาค เป็นแบบเศรษฐกิจมหาภาค คือเชิงโครงสร้างเลย เป็นการกอบกู้โครงสร้าง ทำให้โครงสร้างทุกอย่างมันกลับเข้าล็อก กลับคืนแบบปกติ เหมือนกระดูกที่หักอยู่ก็เข้าเฝือกมันซะ และเซ็ตให้มันกลับมาสู่องศาปกติจะได้เดินจะวิ่งได้นะฮะ คราวนี้ไปถามที่คุณอนุชาครับ
ครับ
อันนี้อาจจะแตกออกมาในรูปแบบของแบบตัวเลขบางด้าน
ครับ ฮะ
บางมุมบางนโยบายเลยว่าถ้ายิ่งลักษณ์ออกไปเศรษฐกิจไทยดีขึ้นอย่างไรฮะ
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าการชุมนุมของพี่น้องมวลมหาประชาชนเนี่ยยืดเยื้อหรือเปล่า
ครับ
ทุกคนยอมรับว่ายืดเยื้อ
ครับ
ผ่านมาห้าวันอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าจะจบในลักษณะแบบไหน
ห้าวันห้าเดือน ฮะ ฮะ
แต่ถ้าเกิดสมมติคุณยิ่งลักษณ์ยอมที่จะลาออก
ครับ
แล้วให้เกิดการปฏิรูปเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าไม่ว่าจะเป็น จี ดี พี ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
มันจะทำให้ หน่วยงานที่เขาประเมินเนี่ย
ฮะ
ต้องรีบไปทำการบ้านใหม่หมดเลย
อ่า
นั่นหมายความว่ามันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าอะไรครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขอย่างเช่นเรื่องของการที่ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจำได้ไหมครับว่าตอนที่เรามีในการชุมนุมที่ราชประสงค์ปีห้าสามของคนเสื้อแดง
ฮะ ครับ ครับ ครับ
พอยุติการชุมนุมถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวก็กรูกลับมาเหมือนเดิม
กลับมา